สวัสดีครับคุณผู้ชมนั่นครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับนายบอลซูเปอร์เนมครับวันนี้เป็นการวิเคราะห์บอลประจำวันอาทิตย์ที่ 9 มีนาคมปี 2568 ครับนี่จะมีอยู่ 4 คู่ 2 มุมนะครับสำหรับวันนี้ครับคู่แรกครับเป็นพรีเมียร์อังกฤษครับท็อตแนมสเปอร์พบกับบอร์นมัธ FC ครับในเวลา3ทุ่มตรงครับคู่ต่อมานะครับพรีเมียร์อังกฤษเช่นเดียวเลยครับเชลซีพบกับเลสเตอร์ซิตี้ครับในเวลา3ทุ่มตรงเช่นเดียวเลยครับคู่มานะครับเป็นพรีเมียร์อังกฤษครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับอาร์เซนอลครับในเวลา3ทุ่มครึ่งครับส่วนนะครับเป็นลาลิกาสเปนครับเรอัลมาดริดพบกับราโยบาเยกาโน่ครับในเวลา4ทุ่ม15 นาทีครับโอเคครับขอฝากสนับสนุนเว็บไซต์อย่าง Ball7m ครับสามารถดูวิเคราะห์ดูดวง ดูสถิติทุกอย่างรวมครบจบในเว็บเดียวแล้วครับหากใครที่สนใจก็อย่าลืมฝากตัวฝากใจให้กับบอล 7M ด้วยนะครับผมไม่เสียเวลาเรามารับชมรับฟังกันเลยครับผมส่วนคู่แรกของเราในวันนี้นะครับเป็นการวิเคราะห์ฟอร์มพรีเมียร์อังกฤษครับระหว่างท็อตแนมสเปอร์พบกับบอร์นมัธ FC ครับผลการแข่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่น่าสนใจไก่เดือยทองท็อตแนมสเปอร์ทีมอันดับที่ 13ของตารางเปิดบ้านสนามท็อตแนมสเปอร์สเตเดียมรับการเยือนของเดอะเชอรี่บอร์นมัธ FC ทีมอันดับที่ 9 ของตารางเจ้าบ้านต้องการชนะเพื่อเรียกความมั่นใจขยับอันดับขึ้นมาครับส่วนนี้ขณะที่ทีมเยือนต้องการคะแนนเพื่อรักษาอันดับในครึ่งบนของตารางครับผลการเจอกันสถิติการเจอกัน 6 เกมหลังสุดท็อตแนมสเปอร์เหนือกว่าเล็กน้อยครับชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 2 เกมครับในทีมฝั่งท็อตแนมสเปอร์ครับอันเดโปเตโกคูครับกุนซือของท็อตแนมสเปอร์ครับสภาพทีมวันนี้ไม่ค่อยจะดีนะครับสภาพนี้ยังมีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บหลายรายครับไม่ว่าจะเป็นริชาร์ดวิออนราดูเรกุชินเบนเดวี่ครับแต่ข่าวดีคือไม่มีผู้เล่นที่ติดโทษแบนครับทั้งหมดจำนวน4-3-3 ครับแดนการใช้งานของปาเปซาโรดิโกเบนตันกูเจมส์แม็กดิสันแนวรุจะวางเบรนแนนจอห์นสันมาติสเตลแล้วก็ชอนฮูมินแล้วสกอร์เกมวันนี้ครับใช้เรื่องฝั่งบอลมันเอฟซีครับอโดนีอิลาวล่าครับกุนซือของบอลมันเอฟซีกำลังพาทีมทำผลงานแบบสม่ำเสมอครับไม่แน่นอนเท่าไหร่ครับฟอร์มช่วงหลังถ้าที่วันนี้มีผู้เล่นบาดเจ็บหลายรายครับมันจะเป็นมาร์คมาร์กอสเซเนซี่เอเนสอูนาสอดัมสมิธไรอันคิสซี่ไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนครับเขาว่าจะหมด4-2-3-1ครับผู้รักษาเป็นประตูเป็นเคป้าอบาริสบากาครับแผงหลัง4คนประกอบไปด้วยมิรอสเคอร์เซสดีนฮุนเซนเจมส์ฮิลเลอร์ลูอิสคุนครับผมในรู้จะวางอองตวนเซเมนโยจัสตินไครเวตเจมี่บรูคกองหน้าตัวเป้าแล้วก็อีวานนิวซอนแล้วสำหรับเกมวันนี้ครับฟอร์สุดนะครับท้าสเปอร์อันดับที่ 13 เกมล่าสุดบุกไปแพ้อาซัสอัลมา0-1ในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกฟอร์มล่าสุดชนะ 2 เสมอ 0 แพ้ 4 ฟอร์มโดยรวมถึงไม่ดีครับไม่ชนะมา 2 เกมติดแล้วครับบอลมัดเอฟซีอันดับที่ 9 ล่าสุดบอลมัดเอฟซีเปิดบ้านเสมอวูลแฮมตัน1-1ในศึก FA ครับฟอร์มของล่าสุดชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 3 ฟอร์มไม่แน่นอนครับไม่ชนะมา 3 นัดติดครับนอกจากนี้ครับเกมนี้ครับว่าตอนนั้นสเปอร์พยายามเปิดเกมรุกเข้าใส่เต็มที่ตั้งแต่ต้นเกมครับเพื่อหวังกลับมาชนะในบ้านให้ได้หลังจากฟอร์มช่วงหลังไม่ดีนะครับอย่างไรก็ดีครับบอลมัดเอฟซีก็เป็นทีมที่เล่นเกมเยือนได้ดีเกมรุกเนี่ยอันตรายเกมนี้ครับว่าเป็นเกมที่สูสีสนุกครับมีโอกาสที่ทั้ง2ทีมจะยิงประตูได้ครับก็ได้ครับตอนนั้นสเปอร์ชนะ2-1ครับฟันธงครับต่อทางสเปอร์ครับส่วนคู่ต่อมานะครับเป็นการวิเคราะห์ฟอร์มพรีเมียร์อังกฤษเช่นเดียวเลยครับระหว่างเชลซีพบกับเลสเตอร์ซิตี้ครับการแข่งขันพรีเมียร์อังกฤษคู่น่าสนใจอย่างสิงห์บลูเชลซีทีมอันดับที่ 5 ของตารางเปิดบ้านสนามสแตมฟอร์ดบริดจ์รับการมาเยือนของจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ทีมอันดับที่ 19 ของตารางเจ้าบ้านต้องการชนะเพื่อทำอันดับขึ้นไปโซนยุโรปขณะที่ทีมเยือนต้องการคะแนนเพื่อหนีจากโซนตกชั้นครับสิการเจอกันของนัดล่าสุดเนี่ยเจ้าบ้านเชลซีเหนือกว่าอย่างชัดเจนเลยครับชนะ 5 เกมเสมอ1เกมและไม่แพ้ครับนอกจากนี้สถิติการเจอกันบ่งชี้ว่าเชลซีทำผลได้ดีกว่ามีโอกาสสูงที่จะเกิดทั้ง2ทีมยิงประตูได้ครับซาที่ทางฝั่งเชลซีครับวินเซนโซมาเลสกากุนซือของเชลซีกำลังพาผลง เพิ่งไปบุกชนะโคเปนเฮเกนครับผมสภาพทีมในวันนี้เนี่ยจะขาดผู้เล่นบางรายครับอย่างโรเมโอราเวียนิโคลัสแจ็กสันมากิวครับแล้วก็โนนี่มาดูเกครับที่มีการบาดเจ็บรวมไปถึงมิคาโรมูดิชติดโทษแบนครับแต่คุมกำลังหลักอื่นๆเนี่ยพร้อมลงสนามคาดว่าจะหมด4-2-3-1ครับในการใช้งานของเอนโซเฟร์นันเดสมอยเชสไคเซโดแนวรุกจะวางเจดอนชันโซโคพาเมอร์เปโดเนโตแล้วก็หน้ากองหน้าตัวเป้าเป็นกิโตเฟอร์คูคูและสกอร์เกมวันนี้ครับในฝั่งเลสเตอร์ซิตี้ครับรูทฟานิลสตรอยครับกุนซือของเลสเตอร์ซิตี้พาทีมบุกไปแพ้เวสต์แฮมยูไนเต็ด0-2ครับฟอร์มเนี่ยโดยรวมแล้วย่ำแย่ครับสภาพทีมวันนี้เนี่ยไม่มีปัญหาตัวผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนเพิ่มเติมครับนอกเหนือจากอับดุลฟาตาวูริคาโดเปเรล่ายังไม่หายจากอาการบาดเจ็บครับต้องมาจะมา4-2-3-1ครับในการใช้งานของวิลเฟสเอนดิดีบูบาการีซูมาเร่เนรุชวังฟากุนโดโบนานองเต้ครับแล้วก็เบเรลคานุสเตฟี่มาบิดิดีกองหน้าตัวเป้าเป็นเจมี่วาร์ดี้และสกอร์เกมวันนี้ครับฟอร์ซูนะครับเชลซีอันดับที่5เกมล่าสุดเชลซีบุกไปชนะ FC โคเปนเฮเกน2-1ครับในศึกยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกครับฟอร์มล่าสุดชนะ3เสมอ0แพ้3ครับฟอร์มมันยังไม่แน่นอนเท่าไหร่ครับเลสเตอร์ซิตี้อันดับที่19เลสเตอร์ซิตี้บุกไปแพ้เวสต์แฮมยูไนเต็ด0-2ครับในศึกพรีเมียร์ลีกฟอร์มล่าสุดชนะ1เสมอ0แพ้5ฟอร์มย่ำแย่ครับภายใน5เกมติดต่อกันแล้วครับในกรณีครับเชลซีเป็นฝ่ายครองเกมมากกว่าบุกเข้าใส่ตามสไตล์อย่างต่อเนื่องครับด้วยคุณภาพทีมที่เหนือกว่าแต่ฟอร์มในบ้านที่แข็งแกร่งเชลซีมีโอกาสสูงที่เก็บชัยชนะได้อย่างไม่ยากครับขณะที่เลสเตอร์ซิตี้ฟอร์มก็ย่ำแย่ครับเกมรับเสียประตูง่ายเกมรุกฝากความหวังเอาไว้ได้ยากครับทำให้เกมนี้โอกาสที่จะต้านทานเชลซีเป็นไปได้ยากครับก็ได้ครับเชลซีชนะ3-0ครับฟันธงครับต่อเชลซีครับสักครู่ถัดมานะครับเป็นการวิเคราะห์บอลพรีเมียร์อังกฤษครับระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับพบกับอาร์เซนอลครับการแข่งขันพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่บิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์ครับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมอันดับที่14ของตารางเปิดบ้านสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดรับการมาเยือนของปืนใหญ่อาร์เซนอลทีมอันดับที่2ของตารางเจ้าบ้านเนี่ยต้องกู้ศรัทธากลับขึ้นมาเพื่อขยับอันดับขึ้นไปในขณะที่ทีมเยือนต้องการ3แต้มเพื่อไล่ล่าจ่าฝูงต่อไปครับผลเจอกันนะครับสถิติการเจอกันล่าสุดเนี่ยที่โอลด์แทรฟฟอร์ดครับเจ้าบ้านเนี่ยเป็นรองอย่างชัดเจนเลยครับโดยชนะเพียง1เกมเสมอ1และแพ้ถึง4ครับฟอร์มโดยรวมใน6นัดหลังสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสู้ไม่ได้เลยครับมักจะเป็นอาร์เซนอลที่ทำได้ดีกว่าถ้าที่ฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับรูเบนอโมริมกุนซือของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังบุกไปเสมอเรอัลโซดา1-1ครับในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกครับถ้าที่วันนี้ยังมีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บหลายรายครับโดยเฉพาะแนวรับแดนกลางครับคาดว่าจะมาใน6 3-4-2-1ครับผู้รักษาประตูเป็นองเดรโอนาน่าแผงหลังมี3คนประกอบไปด้วยเลนี่โยโรมาไตเดลิกบรูโน่มิเกลแกสเปอร์ครับแดนการใช้งานของนูเนสมาซาอุยบรูโน่เฟร์นันเดสกาโลสเฮนริกคาชิมิโร่ครับแล้วก็เดียโกดาโลแนวรุกจะวางอาริอันโดกานาโชโยชูเชิร์กซีกองหน้าตัวเป้าเป็นลามุนไฮลูเล่สกอร์เกมในวันนี้ครับสถิติฝั่งอาร์เซนอลครับมิเกลเตต้ากุนซือของอาร์เซนอลเพิ่งพาทีมบุกไปถล่ม PSV ไฮโอเฟน7-1ครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับทำให้กลับมามั่นใจอีกครั้งครับในวันนี้ฟอร์มเดี๋ยวว่าดีครับไม่สะดุดบ้างครับมีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บหลายรายครับในแนวรุกขุมกำลังรายอื่นๆเนี่ยพอลงสนามครับเข้าว่าจะหมด4-3-3ครับในการใช้งานของมาตินเอเดโกครับโทมัสปาเตีย ดิคันไรส์แนวรุกจะวางไลฮิมสเตอร์ลิงมิเกลเมโนแล้วก็เรนโดทอซาและสองเกมวันนี้ครับฟอร์สูครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอันดับที่14ครับเกมล่าสุดแมนยูเนี่ยบุกไปเสมอเรียลโซดา1-1ในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกฟอร์มล่าสุดชนะ2เสมอ3แพ้1ฟอร์มยังไม่แน่นอนครับไม่ชนะใครมา2เกมติดแล้วครับอาร์เซนอลอันดับที่2ครับเกมล่าสุดอาร์เซนอลบุกไปชนะ PSV ไอน์โฮเฟน7-1ครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับฟอร์มล่าสุดชนะ3เสมอ1แพ้2ฟอร์ม1ยังดีครับชนะ6เกมจาก9เกมหลังสุดครับในเกมนี้ครับเกมนี้อาร์เซนอลเป็นฝ่ายครองบอลมากกว่าบุกเข้าใส่แมนยูตามสไตล์แน่นอนครับอย่างต่อเนื่องเนื่องด้วยคุณภาพทีมที่ดีกว่าครับและฟอร์มการเล่นที่แน่นอนกว่าแม้ว่าแมนยูเนี่ยจะเล่นในบ้านแต่ฟอร์มช่วงหลังก็ไม่ค่อยดีนะครับมีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บหลายรายครับทำให้อาร์เซนอลมีโอกาสสูงที่จะบุกมาเก็บชัยชนะไปได้ครับสกอร์ได้ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแพ้อาร์เซนอล1-2ครับฟันธงครับต่ออาร์เซนอลครับส่วนคู่สุดท้ายของเราในวันนี้นะครับเป็นการวิเคราะห์ฟุตบอลลาลิกาสเปนครับระหว่างเรอัลมาดริดพบกับราโยเบกาโนครับการแข่งขันลาลิกาสเปนคู่น่าสนใจราชันลูกขาวเรอัลมาดริดทีมอันดับที่3ของตารางเปิดบ้านสนามซานติอาโกเบนาเบลรับการมาเยือนของเดนตายังราโยเบกาโนทีมอันดับที่7ของตารางต้องการชนะเพื่อไล่จี้ทีมนำครับขณะในทีมเยือนต้องการคะแนนเพื่อรักษาในพื้นที่โซนยุโรปครับผลการเจอกันนะครับการเจอกันของหลังสุดเรอัลมาดริดเปิดเจ้าบ้านไม่สามารถครองความได้เปรียบได้เลยครับชนะ2เสมอ3แพ้1แสดงให้เห็นว่า ราโยเบกาโนมาเยือนถิ่นก็มุ่งมั่นและสร้างความยากลำบากให้กับเจ้าบ้านได้อย่างแน่นอนครับสวัสดีนะฝั่งเรอัลมาดริดครับคาร์โลเชลติกุนซือของเรอัลมาดริดครับสวัสดีในวันนี้เนี่ยจะขาดผู้เล่นสำคัญอย่างจูดเบลลิงแฮมติดโทษแบนรวมไปถึงดานี่เซบายอสดานี่กาบาคาเอเดมิลันเตาเคชุสบาคิโอครับที่มีการบาดเจ็บอยู่แต่คุมกำลังหลักอื่นเนี่ยพอลงสนามครับเขาว่าจะหมด4-2ครับในการใช้งานของจูดเบลลิงแฮมลูก้าโมดริชเวเรเลียงชูเอมานี่บราฮิมดิอาร์ตแนวรุกจะวางคิเลียนเอ็มบัปเป้วินิซิอุสจูเนียร์และสองเกมวันนี้ครับสวัสดีฝั่งราโยเบโกโนครับนิโก้เปเรชครับสวัสดีในวันนี้จะขาดกอเก้เดฟูตอสครับที่ติดโทษแบนรวมไปถึงอับดุลมูนินแลนดี้เอนเกตาครับอิคาร์ดปาราซอนเซคิโอลาเมโยครับที่มีการบาดเจ็บอยู่คาดว่าจะมาโน4-2-3-1ครับผู้รักษาประตูเป็นอากุสโตบาตายาครับแผงหลัง4คนประกอบไปด้วยเปซ่าอัฟซาเลียอาริยาเอนเดชฟริองเชเลยูนครับแนวรุกจะวางอัลบโรกาเซียออสการ์เตโฮอันเดรสเอมบาบากองหน้าตัวเป้าจะเป็นเซอร์จิโอกวาดิโอราและสองเกมวันนี้ครับฟอร์โซนนะครับเรอัลมาดริดอันดับที่3เกมล่าสุดเรอัลมาดริดเปิดบ้านชนะแอตเลติโกมาดริด2-1ครับฟอร์มในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฟอร์มล่าสุดชนะ4เสมอ1แพ้1ฟอร์มถือว่าดีครับแพ้ชนะสลับกันไปแต่ในเกมในบ้านเนี่ยแข็งแกร่งครับชนะ3เกมต่อกันและยิงประตูได้อย่างต่อเนื่องครับราโยบาโนอันดับที่7ครับเกมล่าสุดราโยบาโนเปิดบ้านเสมอเซบีย่า1-1ในศึกลาลิกาสเปนครับฟอร์มล่าสุดชนะ3เสมอ1แพ้2ฟอร์มยังไม่แน่นอนครับชนะแพ้สลับกันไปเกมเยือนก็ไม่ค่อยดีนักครับในกรณีครับเรอัลมาดริดเนี่ยจะเป็นฝ่ายครองบอลมากกว่าบุกเข้าใส่ตามสไตล์ครับส่วนราโยบาโนอย่างต่อเนื่องคุณภาพทีมเนี่ยเหนือกว่าฟอร์มในบ้านแข็งแกร่งครับเรอัลมาดริดมีโอกาสสูงที่กลับมาจะเก็บชัยชนะได้ครับอีกครั้งหลังจากไม่ชนะมา3เกมติดอย่างไรก็ดีครับราโยบาโนเป็นทีมที่เล่นเกมรับได้เหนียวแน่นมักจะสร้างความลำบากให้กับเรอัลมาดริดได้ในช่วงหลังเกมนี้อาจจะไม่ใช่งานง่ายสำหรับเจ้าบ้านและมีโอกาสที่ทั้งสองทีมยิงประตูได้ครับส่วนด้วยการเรอัลมาดริดชนะ2-1ครับฟันธงครับต่อเรอัลมาดริดครับโอเคสการวิเคราะห์บอลหนึ่งก็ขอจากเพียงนี้ครับหากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ก็อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจผู้ผมในการวิเคราะห์บอลหนึ่งก็ขอจากเพียงนี้ครับสวัสดีครับผม